ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน สวัสดีค่ะพระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 1 นะคะบันทึกว่า พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ข้อคิดจากพระวจนะนะคะก็คือทรงเลี้ยงดูเราพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรานะคะ 1. พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงของเราเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าเนี่ยเราจะไม่โดดเดี่ยวเราจะไม่เดียวดายเราจะมีผู้เลี้ยงในการที่จะดูแลชีวิตและก็จิตวิญญาณของเรานั่นก็คือพระเจ้าของเราและในประการที่2พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะนะคะพระเจ้าเปรียบเราเหมือนเป็นแกะพระเจ้าดูแลอย่างอ่อนโยนพระเจ้าดูแลอย่างห่วงใยพระเจ้าดูแลแกะทุกตัวของพระองค์และในประการที่3นะคะแกะของพระเจ้าเนี่ยจะไม่มีวันขัดสนเลยไม่ว่าจะในฝ่ายของร่างกายจิตใจแล้วก็ในฝ่ายของจิตวิญญาณเราอาจจะไม่ได้ทุกสิ่งที่เราปรารถนาแต่พระเจ้ารับประกันว่าเราจะไม่มีวันขาดแคลนหรือว่าขัดสนสิ่งดีสิ่งจำเป็นใดๆและนี่คือการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าควรที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็อยู่ในการดูแลของพระเจ้าตลอดไปให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์พระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะเรารู้ว่าแกะของพระเจ้าจะไม่ขาดแคลนไม่ขัดสนสิ่งดีสิ่งจำเป็นใดๆทั้งในฝ่ายของร่างกายจิตใจแล้วก็ในฝ่ายของจิตวิญญาณเราขออยู่ภายใต้การพิทักษ์รักษาภายใต้การดูแลที่มาจากพระเจ้าตลอดไปเราขอบคุณพระองค์จึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ